ต่อจากเมื่อสักครู่นะครับ อาหารของผมวันนี้นะครับ ต่อจากเมื่อสักครู่ จะมากินฟ้าทะลายโจรกับส้มตำ ต้มยำปลาแซลมอนนะครับ อย่างนี้นะครับ กินแบบคลิปตาคนจีนน่ะเขาจะกินอย่างนี้นะครับ เนี่ย <laughs> ขมไหม ขมตัวจะไปเหลืออะไรเนาะ แต่ก็กินได้นะครับ ข้าวเหนียวไป กระชายป่า นะครับ แซ่บครับ ไม่ใช่ว่าจะกินหมดนี่นะ แสดงเฉย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ